รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทริปนี้ขับรถเที่ยวเขาค้อตามรูท 12 เมืองมะขามหวาน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ท่ามกลางทิวเขาสลับซับซ้อน ชมหมอกขาวหลังฝนพรำ กับอากาศที่เย็นสบายของสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย นอนฟังเสียงน้ำตกสักคืน ที่สายน้ำตกรีสอร์ทในตำบลเข็กน้อย พร้อมแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ติดตามได้ในรายการ focusthailand สัปดาห์นี้ค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand ค่ะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบที่พักที่ใช่ และการเดินทางที่ออกแบบเองได้นะคะ กับทริปนี้เลย เขาค้อจุดหมายปลายทางของเราค่ะ กับบรรยากาศในช่วงหน้าฝน ว่ากันว่าเขาค้อสวยงาม เกินบรรยายทีเดียวค่ะ การเดินทางสู่เขาค้อมีด้วยกันหลายต่อหลายเส้นทางค่ะ ทุกเส้นทางระยะทางก็พอๆกัน แต่วันนี้นะคะทางรายการของเราเลือกใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 12 เนื่องจากบนถนนสายรูท 12 ถนนเส้นหลักจะไล่ตั้งแต่สี่แยกหล่มสักไปจนถึงเมืองพิษณุโลก ถนนเส้นนี้ทำให้การเที่ยวเขาค้อคลึกครื้น เพราะเต็มไปด้วยที่พักที่เที่ยวที่กินมากมายค่ะ
ถ้าพูดถึงในความคิดของนัทนะคือนัทอยู่มาตั้งแต่เด็กๆเนาะ นัทว่าทุกฤดูมีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ของมันแต่ละฤดูจริงๆคนจะมักชอบคิดว่าเอ้ยเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นที่แบบน่าเที่ยวจริงๆแล้วเนี่ยหน้าฝนก็น่าเที่ยวเพราะว่าแต่ละช่วงฤดูกาลเนี่ยคือความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันอยู่อะค่ะ
อย่างตรงจุดพักรถประมาณหลักกิโลเมตรที่ 80 ก็จะมีตลาดชาวเขาแห่งดอยปูลู บริเวณนี้นะคะ นอกจากจะเป็นจุดชมวิวแล้ว ก็ยังมีบริการทั้งร้านอาหาร ร้านของฝาก ร้านกาแฟ บรรยากาศเก๋ๆอีกด้วย ว่าแล้วไม่รอช้าค่ะ แวะทานมื้อเที่ยงพร้อมชมวิวดีๆกันก่อนเลยที่นี่ค่ะ ครัวชมวิวเขาค้อลูกเจ้าคุณ ร้านนี้เขาบริการอาหารไทยและอาหารพื้นบ้าน รสชาติดีทีเดียวค่ะ บรรยากาศในร้านก็โปร่งๆโล่งสบาย และเมนูแนะนำที่ขึ้นชื่ออยู่หลายต่อหลายเมนูนะคะ ทั้งปลาทอดสมุนไพร ยำตะไคร้กุ้งสด ผัดเห็ดรวมน้ำมันหอย ต้มยำปลาคัง ผัดฉ่าหมู และเมนูรสเด็ดของทางร้านที่ใครๆก็ต้องมาลองนะคะ นั่นก็คือไก่ดำสมุนไพร ใส่จิงจูฉ่าย อาหารที่มีทั้งประโยชน์และคุณค่า หาทานยากนะคะ สำหรับมื้อเที่ยงของคนเดินทางบนถนนเส้นทางนี้ แวะมากันได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หลังจากมื้อเที่ยงเป็นที่เรียบร้อย ใกล้ๆกันนะคะ สังเกตจะมีร้านกาแฟบรรยากาศน่ารักน่ารัก ชื่อว่าบัตคาเฟ่ค่ะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะแวะไปทานกาแฟกันสักแก้วหนึ่ง เป็นร้านกาแฟที่รวบรวมเรื่องราวและก็ประวัติศาสตร์ของชาวม้งในท้องถิ่น ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมค่ะ โดดเด่นด้วยการออกแบบร้านที่ไม่เหมือนใคร ด้วยการผสมผสานระหว่างร้านกาแฟกับแกลเลอรี่แสดงภาพ ท่ามกลางวิวสวยๆของเขาค้อ ที่ร้านมีทั้งเมนูกาแฟชา และน้ำผลไม้ค่ะ ให้เลือกหลากหลายเมนู พร้อมการบริการที่เป็นกันเอง ออกจากร้านกาแฟไม่ไกลเราก็มุ่งหน้าเก็บกระเป๋าเข้าที่พักกันก่อนเลยค่ะ ที่พักสำหรับทริปนี้นะคะ ชื่อว่าสายน้ำตกรีสอร์ทตั้งอยู่ที่บ้านเขกน้อยตำบลเล็กๆ ของอำเภอเขาค้อที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 600-800 เมตรค่ะเป็นพื้นที่ที่มีความหนาวเย็นสบายตลอดปี พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบสูง และยังเป็นชุมชนชาวม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ สายน้ำตกรีสอร์ทเป็นที่พักเปิดใหม่ในเขาค้อนะคะ เป็นที่พักขนาดเล็ก บนพื้นที่ประมาณ 3 ไร่เศษๆซ่อนตัวอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติได้อย่างลงตัว เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริงสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักความสงบค่ะ
อยู่ในตำบลเข็กน้อยนะคะ จะติดกับอบต.เข็กน้อยกับศูนย์วิจัยนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ ถ้าใช้เส้นทางพิษณุโลกหล่มสักค่ะ ก็อยู่บนหมายเลข 12นะคะที่ตั้งของสายน้ำตกรีสอร์ทค่ะ ก็ห่างจากปากทางเข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมเข้าไปพบกับบรรยากาศสวยๆภายในรีสอร์ทแห่งนี้กันต่อค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
พบกับแพ็กเกจเที่ยวหลีเป๊ะแบบ 3 วัน 2 คืน และ 4 วัน 3 คืน กับที่พักบนเกาะ 3 ทำเลให้เลือกกะทลีบีชรีสอร์ทริมหาดซันไลซ์หลีเป๊ะซันเซ็ตฟอเรสต์หาดซันเซ็ต และ NT House ถนนคนเดิน แพ็กเกจเริ่มต้นที่ท่านละ 3,990 บาท จองในงานท่องเที่ยววันนี้ เลือกวันเดินทางได้ตลอดทั้งปี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 0831808951 หรือ www.kataliliperesort.com
นวัตกรรมธรรมชาติเพื่อการปกป้องผิวสวยจากแสงแดด ด้วยครีมกันแดดมานุก้า SPF 50 PA +++ สารสกัดจากธรรมชาติ บำรุง ฟื้นฟู บางเบาซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ต่อให้มีพระอาทิตย์เพิ่มอีกดวง ก็หมดห่วงเรื่องผิวเสีย วูแอเซ่มานุก้า ผิวขาวใสกันแดดได้ในหลอดเดียว สนใจสั่งซื้อที่เบอร์โทร 0931565115 และ 053537544 หรือทาง www.wuesse.com
เมื่อย่างเท้าก้าวเข้ามาสู่สายน้ำตกรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น ไฮไลท์ของที่นี่ก็เห็นจะเป็นต้นไม้ใหญ่แลนด์มาร์คของรีสอร์ทอายุมากกว่า 70 ปีค่ะ บนสนามหญ้าสีเขียวสดกับชิงช้าตัวโปรด ถัดไปมีน้ำตกที่ชื่อว่าแก่งสาวน้อยค่ะ ต้นน้ำของลำน้ำเข็กส่งเสียงเบาๆทำให้ไม่เงียบเสียทีเดียวนะคะ เพียงแค่คุณก้าวเท้าออกมาไม่กี่ก้าวก็จะได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์ภูเขาน้ำตกแบบสวยงามอากาศสดชื่นเย็นสบายพร้อมบริการอย่างมีระดับประทับใจห้องพักตกแต่งแบบลงตัวน่าพักผ่อน และภายในพื้นที่นี้ก็ยังมีสวนองุ่นให้ลูกค้าได้แวะได้ชิมกันตามฤดูกาลอีกด้วยนะคะ
ต้องเท้าความนิดนึงเนาะว่าตรงที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของคุณพ่อสามีนะคะเดิมเนี่ยมีอยู่ประมาณ18ไร่คุณพ่อก็ได้บริจาคให้ทางมหาลัยเกษตรเขาทำเป็นศูนย์วิจัยพืชพันธุ์ต่างๆไป15ไร่แล้วก็เหลือแค่3ไร่เราคิดว่าถ้างั้นเราจะทำอะไรเราอยากจะมาทำรีสอร์ทตรงนี้ก็เลยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทำไมถึงใช้ว่าชื่อสายน้ำตกรีสอร์ทคือตรงนี้เนี่ย มันเป็นสายน้ำของลำน้ำเข็กแล้วที่ตรงนี้มันอยู่ติดกับสายน้ำตกตรงนี้เลยเราก็เลยเป็นที่มาของสายน้ำตกอะค่ะบรรยากาศที่นี่ก็คือจะอากาศค่อนข้างดีตลอดทั้งปีด้วยความที่เราอยู่ตรงติดริมน้ำตกอะนะคะอากาศจะดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ห้องพักที่สายน้ำตกรีสอร์ทมีทั้งหมด 10 ห้องค่ะ แบ่งออกเป็น 3 แบบ บ้านแบบแรกนะคะ เป็นบ้านองุ่นค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวติดกับสวนองุ่น พร้อมสวนหย่อมส่วนตัว เหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว มีเพียง 1 หลังเท่านั้น บ้านถ้ำริมผาจะมีทั้งหมด 3 ห้องนะคะ ห้องนี้เนี่ยเจ้าของออกแบบให้ความรู้สึกเหมือนนอนอยู่ในถ้ำที่เงียบสงบ จำลองบรรยากาศถ้ำโบราณติดหน้าผาค่ะ ฟังเสียงน้ำตกพร้อมบรรยากาศธรรมชาติแท้ๆ ตกแต่งไว้อย่างลงตัว บ้านในแบบสุดท้ายค่ะ บ้านหลังนี้เลย บ้านไม้ริมน้ำค่ะ ให้ได้ใกล้ชิดนอนฟังเสียงน้ำตกพร้อมชมบรรยากาศสุดธรรมชาติ ก่อสร้างด้วยไม้ทั้งภายในและภายนอก ระเบียงส่วนตัวติดหน้าผาสุดชิลค่ะ
ก็คือที่ นี่เราจะมีทั้งหมดอยู่10ห้องมีอยู่3แบบแบบที่1ก็จะเป็น บ้านไม้ริมน้ำนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่6ห้องแล้วก็จะมีบ้านห้องถ้ำริมผา จะมีอยู่3ห้องแบบที่3ก็จะเป็นบ้านสวนองุ่นคือจริงๆอ่ะเราเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นด้วยนะคะแล้วก็ออกสไตล์ modern ร่วมสมัยแล้วก็ความชอบส่วนตัวดูว่าที่ไหนสวยเราชอบแบบไหนแล้วก็พยายามเอามาใส่แล้วก็ศึกษาจากที่อื่นว่าเขามีอะไรแล้วแล้วเราอ่ะจะทำให้มันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
นอกจากการพักผ่อนแล้วที่สายน้ำตกรีสอร์ทเขาก็จะมีกิจกรรมภายในให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินอีกด้วยนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวชอบเนี่ยก็จะเป็นชุดชาวเขาเนี่ยค่ะที่เขามาแล้วก็ทุกคนจะแบบอยากใส่อยากลองใส่ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไปหาใส่ข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะต้องเช่าต้องเสียเงินแต่ว่าเราก็คือมีไว้ให้เลยใครอยากใส่แล้วก็ให้ใส่ฟรีแล้วก็อาจจะมีช่วงที่มีสวนองุ่น ถ้าช่วงไหนที่องุ่นออกเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมให้แบบนักท่องเที่ยวไปเก็บองุ่นเลยค่ะ
มาถึงเรื่องของอาหารมื้อค่ำกันบ้างดีกว่าค่ะ หากนักท่องเที่ยวไม่ต้องการออกไปทานอาหารข้างนอก ทางรีสอร์ทเองเขาก็มีบริการอาหารในห้องอาหารที่เปิดโล่งนะคะ ให้ได้รับลมชมวิว พร้อมเมนูรสเลิศค่ะ มาถึงถิ่นเขาค้อดินแดนม้ง วันนี้ขอลองชิมอาหารแบบวิถีม้งกันค่ะ จานแรกเลยเป็นไก่บ้านนึ่งพริกไทยดำเห็นอย่างนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าไก่บ้านของเขาเนี่ยไม่เหนียวค่ะ แถมนุ่มหนึบ พริกหยวกทอดยัดไส้หมู จานนี้เด็ดค่ะ เพราะว่าพริกไปเก็บกันมาสดๆจากสวนเลย ปรุงรสหมูสับนิดหน่อย ทอดกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ถัดมาเป็นน้ำพริกม้ง น้ำพริกที่แสนจะเรียบง่าย ใส่ต้นหอมผักชี เปรี้ยวจากมะเขือเทศ เค็มนิดๆจากเกลือ แค่นี้ก็อร่อยลงตัวแล้วล่ะค่ะ ส่วนไส้อั่วม้งจานนี้นะคะ แตกต่างจากไส้อั่วโดยทั่วไป เพราะว่าเขาใช้เนื้อหมูล้วนๆปรุงพิเศษ โดยเฉพาะเนื้อขิง พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของย่านนี้ค่ะ เพราะมีผลไม้อย่างกล้วยสดๆจากสวน และข้าวโพดต้ม ตบท้ายมื้ออาหารมื้อนี้อีกด้วย อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะคะ จะนั่งเล่นสักพักฟังเสียงหลีดหลิ่งเลไรที่ร้องระงมแข่งกับเสียงน้ำตก อิ่มเอมจนลืมความวุ่นวายในเมืองกันไปเลยค่ะ พักกันสักครู่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในเขาค้อกันต่อค่ะ
When I'm on the road, got a heavy load. Sometimes I wonder if I'm all alone. But I always know I can let it go. Because in your eyes I find my way home. You gave it all when I needed it. You took the fall.
พบกับ Forester ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูบารุ
พบกับแพ็กเกจเที่ยวหลีเป๊ะแบบ 3 วัน 2 คืน และ 4 วัน 3 คืน กับที่พักบนเกาะ 3 ทำเลให้เลือกกะทลีบีชรีสอร์ทริมหาดซันไลซ์หลีเป๊ะซันเซ็ตฟอเรสต์หาดซันเซ็ต และ NT House ถนนคนเดิน แพ็กเกจเริ่มต้นที่ท่านละ 3,990 บาท จองในงานท่องเที่ยววันนี้ เลือกวันเดินทางได้ตลอดทั้งปี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 0831808951 หรือ www.kataliliperesort.com
นวัตกรรมธรรมชาติเพื่อการปกป้องผิวสวยจากแสงแดด ด้วยครีมกันแดดมานูก้า SPF 50 PA ++ สารสกัดจากธรรมชาติ บำรุง ฟื้นฟู บางเบาซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ต่อให้มีพระอาทิตย์เพิ่มอีกดวง ก็หมดห่วงเรื่องผิวเสีย วูแอสเซ่มานูก้า ผิวขาวใสกันแดดได้ในหลอดเดียว สนใจสั่งซื้อที่เบอร์โทร 0931565115 และ 053537544 หรือทาง www.wuesse.com
นอนเขาค้อ1คืน อายุยืน 1 ปี เห็นจะจริงนะคะ หลังจากที่นอนฟังเสียงน้ำตก หลับอย่างเต็มอิ่มกับธรรมชาติที่โอบล้อม ตื่นเช้ามาอย่างสดใส รับแสงอ่อนๆ ชมสายหมอกไหลเอื่อยๆ จิบกาแฟสักแก้ว พร้อมมื้อเช้าที่ทางรีสอร์ทจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ทั้งข้าวต้มร้อนๆ ขนมปังปิ้ง อาหารเช้าแบบอเมริกัน ที่จัดมาเสิร์ฟแบบเต็มๆจาน อิ่มแล้วอิ่มอีก อิ่มไม่อั้นเลยล่ะค่ะ
ใกล้ๆกับรีสอร์ทที่นี่ก็คือจะมี ที่นี่เป็นชุมชนที่ม้งที่ใหญ่ที่สุดเนาะแล้วก็จะมี วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ จะมีร้านกาแฟสวยๆที่เป็นของ ชุมชนแล้วก็จะมีกังหันลมมีวัดพระธาตุ ร้านอาหารชื่อดังอย่างโรงเตี๊ยมอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่พูดถึงแล้วก็ลูกค้าก็จะแบบรู้แล้วก็อ๋อใกล้กับตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
หลังอาหารมื้อเช้า นักท่องเที่ยวที่เที่ยวแบบ 2 วัน 1 คืน ก็จะเตรียมตัวกลับนะคะ เพื่อแวะเก็บแหล่งท่องเที่ยวในจุดสำคัญสำคัญ อย่างจุดท่องเที่ยวที่ตั้งห่างจากรีสอร์ทเพียง 7 กิโลเมตรเท่านั้น นั่นก็คือ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ ความสงบแห่งเมืองเพชรบูรณ์ จุดเด่นของผาซ่อนแก้วก็คือความเงียบสงบ และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ในมุม 360 องศา ที่มีเนินเขารายล้อมนะคะ ด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี ลมพัดเย็นๆ บวกกับต้นไม้เล็กใหญ่คอยให้ร่มเงา แถมสุดสายตาก็มีถ้ำปลายเขาที่เป็นตำนานของผาซ่อนแก้ว และมีศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ด้านหลัง ส่วนภายในบริเวณวัดค่ะ จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้สักการะบูชา มีเจดีย์ที่สร้างขึ้นคล้ายดอกบัว 7 ชั้น ตกแต่งด้วยข้าวของมีค่านานาชนิด ทั้งถ้วยชามเบญจรงค์ ไข่มุก ลูกปัด แก้วแหวนเงินทอง รวมถึงเซรามิกสีสดใส และมีประติมากรรมที่งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดในเขาค้อค่ะ นั่นก็คือทุ่งกังหันลมค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเพชรดำจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเข้ามาในบริเวณแคมป์สนเพื่อไปยังเส้นทางท่องเที่ยวหลักบนเขาค้อจะสามารถมองเห็นกังหันลมโดยโดดเด่นได้อย่างง่ายนะคะ เนื่องจากจุดที่ตั้งของโครงการทุ่งกังหันลม อยู่บนเนินเขาสูง บนระดับความสูงกว่าน้ำทะเลประมาณ 1,050 เมตรค่ะ ตระหง่านบนที่ราบยอดเขาเนื้อที่ 350 ไร่ จึงสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างไกลค่ะ อย่างตรงมุมระเบียงกังหันลมนี้นะคะ ซึ่งสามารถชมวิวของกังหันลมได้อีกมุมนึงค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมองเห็นทิวเขาน้อยใหญ่เรียงรายสลับซับซ้อนอยู่เบื้องหน้า ออกมาบริเวณทางเข้าติดกับทุ่งกังหันลมนะคะ มีจุดน่าเที่ยวอีกหนึ่งแห่งก็คือไร่สตรอเบอรี่ GB เข้าไปชมฟรีค่ะ ด้านหน้าจะเป็นร้านขายของที่ระลึกของไร่ ช่วงที่ไม่ใช่หน้าปลูกสตรอเบอรี่เขาก็จะมีทุ่งดอกไม้สวยๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันค่ะ และก็ยังมีมุมชิงช้าให้เราได้นั่งเล่นชิงช้ารับลม รวมถึงรถฟอร์มูล่าดอยด้วยนะคะ ทุ่งกังหันลมเขาค้อถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวบนเขาค้อที่ไม่ควรพลาดมาเก็บความงามนะคะ กับต้นกังหันลมที่เรียงรายกันบนทิวเขาเขียว แถมมีทุ่งดอกไม้สวยๆให้ได้ชมอีกด้วย
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าผู้ชมที่ดูผ่านรายการ focusthailand นะคะก็ทางรีสอร์ทก็จะมีส่วนลดให้ 50% ทุกห้องนะคะสำหรับช่วงนี้ไปจนถึงเดือน ตุลาค่ะก็จะ 50% ทุกห้องขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวที่เขาค้อก็ลองมาสัมผัสกับสายน้ำตกรีสอร์ทเขาค้อดูนะคะว่า บรรยากาศหรือว่าการตกแต่งแล้วก็ธรรมชาติที่หนึ่งเดียวในเขาค้อจริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าให้ลองมาสัมผัสดูค่ะกับบรรยากาศที่ ไม่เหมือนที่ไหนนะคะก็ยังไงก็เรียนเชิญที่สายน้ำตกรีสอร์ทเขาค้อหรือสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายน้ำตกรีสอร์ทเขาค้อนะคะขอบคุณมากค่ะ
สบาย สบายไทยแลนด์ สบาย
ไม่รอช้าค่ะ
สบาย
รีบจับมือคนรู้ใจหรือว่าจะพาครอบครัวออกเดินทาง หาที่พักผ่อนอันสวยงามท่ามกลางขุนเขา สายน้ำ น้ำตกแบบธรรมชาติ อากาศเย็นสบายเกือบทั้งปีในบรรยากาศวันสบายๆชวนผ่อนคลายกับที่นี่สายน้ำตกรีสอร์ทเขาค้อ
ไปเถอะไปแอวเจียงใหม่
ใครที่กำลังมองหาที่พักเขาค้ออยู่แล้วก็
เที่ยวเมืองไป ชมเมืองแม่ฮ่องสอน
น่าจะถูกใจกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ลองหาวันหยุดพักผ่อนกันสักวันสองวัน แล้วเอาตัวไปนอนดื่มด่ำกับบรรยากาศรับรองเลยค่ะว่า
สาวละ มีกะเหรี่ยงและมูเซอร์
คุณจะได้ชาร์จแบตพลังชีวิตได้แบบเต็มที่แบบไม่มีกั๊กเลย
ดอกไม้เมืองเหนือสวยใส บ้านรอใครใคร มาเฉยมาชม
วันนี้หมดเวลาของรายการ Focus Thailand แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Focus Thailand Review on Air ที่เที่ยวชิลชิมช็อปทั่วเมืองไทยค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจพักกับโรงแรมรีสอร์ทที่ทางรายการของเรานำเสนอไปแล้วนั้น สามารถเข้าไปจองกันได้เลยนะคะ ในราคาสุดพิเศษ พร้อมชมรายการย้อนหลังได้ที่หน้าแฟนเพจ facebook.com/focuspackage และก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทริปที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะ
แดน
พบกันครั้งหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ช่างแสน อึดอยากลายหนอ ชัยภูมิผู้เขียวแก่งคลอ นั่นแหละหนอบ้านฉันนี่เอง อุบล อุดรหนองคาย อีสานใต้มีสุรินทร์บุรีรัมย์ ปราสาทหินช่างงดงามเขาใหญ่สูงล้ำ Heritage of the World สบายสบาย in Thailand.